ค่ะพี่น้องคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะไผคิดฮอดคิดถึงอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรค่ะ อย่าลืมค่ะเดินทางไปเลยค่ะอยู่ที่ขอนแก่น ไปร่วมงานปิดฤดูกาลของระเบียบวาทศิลป์พี่น้องคะสำหรับค่ำคืนนี้ห้ามพลาดเลยพี่น้อง เพราะว่าลูกพ่อเอ๊ะรวมตัวกันที่นั่นหมดเลย ถือว่าเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆสำหรับค่ำคืนนี้นะคะอาอายสกุณาพรและพ่อจ๋าพงศกรค่ะเดินทางไปร่วมในงานใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะคะ เป็นงานปิดฤดูกาลอันยิ่งใหญ่ของพ่อเอ๊ะนะคะพี่น้อง ศิลปินพี่น้องที่ไป ร่วมในงานนะคะพี่น้องพบกับระเบียบวาทศิลป์เต็มวงใหญ่อยู่แล้วกับการปิดฤดูกาล ยายสิเชื่อมั่นว่าเป็นอีหยังที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆสำหรับการปิดฤดูกาลครั้งนี้ของระเบียบวาทศิลป์เพราะว่า เอฟ ซี ของแต่ละคนนี่ก็เยอะแยะมากมายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แฟนคลับ เอฟ ซี ของศิลปินแต่ละคนนะคะ คืออุ่นหนาฝาคั่งอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งศิลปินที่ไปร่วมร่วมจอยหรือว่าไปเป็นศิลปินรับเชิญในงานนี้นะคะเพราะว่าสิเป็นบอสบอยสิริชัยมึงดูพี่น้องซอแอนอรดี น้องอาอายสกุณาพร พ่อจ๋าพงศกร แล้วก็จักรพันธ์ลำเพลินด้วย แล้วก็แมนจักรพันธ์ด้วย อันนี้คือคนที่จะไปร่วมเป็นศิลปินรับเชิญในการปิดฤดูกาลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้พี่น้องคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่ สุดยอดมากๆ เป็นอีหยังที่ ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับค่ำคืนนี้พี่น้องคะ คนแถวขอนแก่นยายสิทธิ์ว่าไปร่วมโตกันอยู่หันแท้สำหรับค่ำคืนนี้พี่น้อง เชื่อมั่นแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าด้วย ระเบียบวาทศิลป์เป็นหมอลำที มีชื่อเสียงมากๆ เป็นหมอลำทีดังมายาวนานมากๆสำหรับหมอลำวงนี้นะคะ แล้วศิลปินแต่ละคนนะคะบ่ว่าสิเป็นน้องต้าวยองบ่ว่าสิเป็นอ่าหลายๆคนพี่น้องคะสำหรับศิลปินในวงของระเบียบวาทศิลป์อยู่แล้วนะคะ แล้วสิ่งที่อยากนำมาเสนอนำมาเว้าก็ถึง อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของ น้องอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรอย่าลืม คิดฮอดคิดถึงช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเฮาสิหาเบิ่งหมอลำไสก็ยากอยู่อยู่อยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้แถวอ้อมแอมแถวนั้นล่ะพี่น้องแถวสารคามร้อยสารคามร้อยเอ็ดแถวขอนแก่นน่ะบ่ไกลกันพี่น้องค่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหมอลำระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะคะ แล้วสำหรับ ผู้ใดบ่ได้ไป มีบัตรมีมีบัตรออนไลน์ขายเด้อพี่น้องมีไลฟ์กลุ่มปิดนะคะไลฟ์กลุ่มปิดนะคะพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทเองนะคะผู้ใดเคยซื้อแล้วก็สิเข้าใจแล้วแหละเนาะพี่น้องแต่ถ้าใครยังยังไม่เคยซื้อนะคะเพิ่นก็บอกวิธีการซื้ออย่างที่หนึ่งก็โอนเงินหนึ่งร้อยบาทเข้าธนาคารกสิกรไทยนะคะพี่น้องหมายเลขบัญชีหนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สองชื่อบัญชีห้างส่วนจำกัด บี บี The Lixet นะคะสองศูนย์สองสองนะคะ ข้อสองค่ะส่งหลักฐาน ส่งหลักฐานหาแอดมินผู้อนุมัติ ส่งหลักฐานหาแอดมินผู้แอดมินผู้อนุมัติเข้ากลุ่มที่เพจ อาร์ บี Online ไลน์นะคะพี่น้องค่ะซื้อก็แค่โอนเงินหนึ่งร้อยบาทเข้าบัญชีกสิกรไทยบัตรเลขบัญชีหนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สองนะคะพี่น้องค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สองชื่อบัญชีห้างส่วนจำกัด บี บี The Reset นะคะ สองศูนย์สองสอง ข้อสองหลักฐานการโอนหาแอดมินผู้อนุมัติเข้ากลุ่มที่เพจ อาร์ บี ออนคือการโอนเงินซื้อบัตรจองตั๋วดูไลฟ์กลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดสำหรับการปิดฤดูกาลอันยิ่งใหญ่ของระเบียบวาทศิลป์นะคะเชื่อมั่นว่าหลายๆคนพี่น้องขามือแรงนี่นาห้านี่ สนุกม่วนจอยกันแน่นอนค่ะ มือแรงพอกันหนาหานเด้อครับบ่ซั่นพี่น้องคะทำยังไงคะอยากเข้ากลุ่มปิดค่ะอ๋อนี่ไงพี่น้องบางคนก็สิบ่ค่อนเคยเข้าอีหลีบางคนก็สิเฮ็ดบ่เป็นอีหลีพี่น้องคะผู้ใดเข้าแอดมินอนุมัติหน่อยค่ะอืมพี่น้อง รอแล้วรอในกลุ่มแล้วค่ะตามพ่อจ๋าพงศกรและลูกอาอายมาเที่ยวบ้านระเบียบนะเห็นไหมพี่น้องเจสิตบอกแล้วว่าถ้าผู้ใดคิดฮอดคิดถึงนะคะบ่ว่าสิเป็นแฟนคลับของบอสบอยซอแอนแฟนคลับ เอฟ ซี ของพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะผู้ใด ชื่นชอบไผก็คือมือแรกนี่เกินคุ้มพี่น้องคะสำหรับงานปิดฤดูกาลของพ่อเอ๊ะนะคะ รอในกลุ่มแล้วค่ะกำลังใจให้เฮงๆปังๆนะคะ อ่าแฟนคลับน้องอาอายค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะ อืมพี่น้องคะไปไปค่ะรายงานอากาศบอกหน่อยนะคะโอ้มื้อนี้บ่เป็นตะตกหรอกค่ะพี่น้อง <laughs> ซื้อบัตรได้ที่ไหนคะในกลุ่มของหมอลำระเบียบวาทศิลป์เลยนะคะธนาคารกสิกรไทยเมื่อกี้ยายสิทธิ์บอกไปแล้วนะคะพี่น้องรีบเบิ่งคลิปก็ได้นะคะซื้อบัตรได้ที่ไหนคะรอในกลุ่มแล้วนะคะโอเคเลยจ้าพ้อกันจ้า รอแอดมินค่ะ อืม พี่น้อง ถือว่าผู้ใดบ่ค่อนใดซื้อบัตรจองตั๋วตอนนี้ก็ยังทันนะคะ พี่น้องคะยังทันอยู่นะคะสำหรับการซื้อบัตรจองตั๋วเข้าดูไลฟ์กลุ่มปิดของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ อยากเข้ากลุ่มมากแต่เข้าไม่ได้ เข้าตรงไหนคะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ จะจิตจะติดตามพ่อจ๋าลูกจ๋าเข้าไปชมจ้า อ่า พี่น้อง กรุณาดึงเข้ากลุ่มด้วยนะคะแอดมินแสนโอนเงินเข้าไปแล้วส่งสลิปไปแล้ว ส่งตรงไหนคะ อ่า โอนเงินเข้าไปแล้ว ส่งสลิปไปตรงไหนคะ อืม พี่น้องสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอาอายกับพ่อจ๋าเยอะมากเลยค่ะ ที่ตามไปในการปิดฤดูกาลในวันนี้นะคะ พี่น้องคะทำยังไงบ้างคะในกลุ่มปิด กะบ่ กะบ่มืออื่นเนาะเป็นข่าวดีมากๆกับการออกมาเว้าข่าวดีนะคะ ในวันปิดฤดูกาลของระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ ศิลปินหลากหลายพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นบอสบอยซอแอนนะคะ น้องอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋านะคะ คุณแมนจักรพันธ์คุณบุ๊ทจักรพันธ์นะคะ หลายๆคนพี่น้องคะกับ การไป ช่วยถือว่าเป็นการให้เกียรติพ่อเอะนะคะ คือคือพ่อเอะเพิ่นก็เป็น ผู้คร่ำหวอดในวงการเป็นคนที่ส่งลูกให้ถึงฝันหลายๆคนพี่น้องคะแล้วมื้อนี้ลูก แล้วมื้อนี้ บรรดาลูกๆของพ่อเอะเพิ่นก็ได้ร่วมเดินทางไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พี่น้องคะสำหรับค่ำคืนนี้ห้ามพลาดพี่น้องคะอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะ บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทพี่น้องคะถือว่าเป็นอะไรเกินคุ้มมากๆ เดี๋ยวยายสิทธิ์ขออนุญาตบอกพี่น้องอีกรอบหนึ่งกับการซื้อบัตรนะคะ พี่น้องมีหลายคนที่ยังบ่เข้าใจการซื้อบัตรนะคะ พี่น้องคะ การซื้อบัตรนะคะ ราคาบัตรไลฟ์นะคะหนึ่งร้อยบาท วิธีการซื้อข้อหนึ่งค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีหนึ่งร้อยบาทนะคะ โอนบัญชีกสิกรไทย หมายเลขบัญชี หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สอง นะคะ ชื่อบัญชี ห้างหุ้นส่วนจำกัด บี บี The Reset สองศูนย์สองสอง นะคะ พี่น้องคะพ่อตา เข้าไปโอนเงินเข้าไปแล้วก็ส่งหลักฐานไปให้แอดมินเพิ่นเลยค่ะเพิ่นก็สิอนุมัติเข้ากลุ่มในเพจเลยค่ะ พี่น้องคะเพจ อาร์ บี ออนไลน์นะคะ พี่น้องคะอันนี้คือสำหรับคนที่อยากซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดนะคะ พี่น้องคะซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ของแต่ละคนเพิ่นก็อยากติดตามศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สนุกม่วนจอยกับการปิด ฤดูกาลของพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะคะ ที่อยู่ที่ลานมูลมังบ้านพักหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะคะตำบลสาสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องคะห้ามพลาดค่ะสำหรับมื้อนี้มาบอกข่าวดีส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ